เปิดหน้าร้อยสิบสี่ครับ สัพเพพุทธาภรัปปตา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ทรงพระกำลัง ปัจเจกานันจะยังพระรัง พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายผู้มีกำลัง อรหันตานังจะเตเชนะ และกำลังแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายมีอยู่รักขันพันธานิสัพพโสงข้าพเจ้าผู้ความรักษา ด้วยเดชแห่งพระกำลังนั้นโดยประการทั้งปวง มนต์พระปริตรที่ผมนำพวกท่านสวดเนี่ยครับ เป็น ถือว่าเป็นเครื่องอยู่ของพระธุดงค์พวกอาศัยป่า พวกอรัญญวาสีจะเจริญทุกวัน ทุกครั้ง ทุกโอกาสที่มี มีความระลึกได้ แม้กระทั่งก่อนนอนเขาก็จะใช้มนต์ ปริตรทั้งสามบทที่ผมนำพวกท่านสาธยายมาเนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องคุ้มภัยป้องกันอันตราย พวกท่านก็ จำเอาไว้แล้วเดี๋ยว อาจจะกลับไปสาธยายในกรดท่านก่อนนอนก็ได้นะครับ พิรูปะเค หิเมเมตังความเป็นมิตรของเรา พญานาคทั้งหลายสกุลวิรูปักษ์ด้วยเมตังเอราปเทหิเม จงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลเอราปทะด้วยชาพยาปุเตหิเมเมตัง จงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลชาพยาปุตะด้วยเมตังกันหาโคตมะเกหิจา จงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลกันนาโคตมะกะด้วยอาปาทะเกหิเมเมตัง จงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าด้วย ที่ปาทะเกหิเมความเป็นมิตรของเรา ที่มีสองเท้าด้วยจตุปเทหิเมเมตังความเป็นมิตรของเรา ที่มีสี่เท้าด้วยเมตังพหุปเทหิเมความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีเท้ามากด้วย
มามังอปาทโกหิงสิมะ
ขอสัตว์ไม่มีเท้าอย่าเบียดเบียนเรามามังหิงสิทิปาทะโกง
ขอสัตว์สองเท้า
อย่าเบียดเบียนเรามามังจตุปโทหิงสีขอสัตว์สี่เท้าอย่าเบียดเบียนเรา
มามังหิงสิพหุปโท
ขอสัตว์เท้ามากอย่าเบียดเบียนเราสัพเพสตาสัพเพปานาขอสัพพสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย
สัพเพภูตาจะเกวลา
ที่เกิดมาทั้งหมดจนสิ้นเชิงด้วยสัพเพภัตรานิปัสสันตุ
จงเห็นซึ่งความเจริญ
ทั้งไรทั้งปวงเถิดมากินจิปาปมาขมา โทษรามกไรไล อย่าได้มาถึงแก่สัตว์เหล่านั้น
อัปปมาโนพุทโธ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณไม่มีประมาณอัปปมาโนธัมโม พระธรรมทรงพระคุณไม่มีประมาณ
อัปปมาโนสังโฆ
พระสงฆ์ทรงพระคุณไม่มีประมาณปะมาณวันตานิสิลิงสปานิ
สัตว์เลื้อย
ขานทั้งหลายอาหิวิจิกาสตปาทีคืองูแมลงป่องตะเข็บตะขาบแมงมุมตุ๊กแกนูอุณนานาภิสรภูมูสิกา เหล่านี้ล้วนมีประมาณไม่มากเหมือนคุณพระรัตนตรัยกตาเมราคากตาเมปริตา
ความรักษา
อันเราก็ทำแล้วความป้องกันอันเราก็ทำแล้วปฏิกมันตุภูตานี
หมู่สัตว์ทั้งหลาย
จงรีกไปเสียโสหังนะโมภะคะวะโต เรานั้นกระทำการนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่
นะโมสัพพันนัง
สัมมาสัมพุทธานังกระทำการนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเจ็ดพระองค์อยู่ โพชฌังโคสติสังฆาโต โพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์
สัมโพ ธัมมานังวิจโยตถา
ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยัมปีติปัสสันธิวิริยะปีติสัมโพชฌงค์โพชฌังคาจตถาปะเร ปัสสันธิสัมโพชฌงค์สมาธุเปกขโพชฌังคาสมาธิอุเบกขาสัมโพชฌงค์สัตเตเตสัพพทัสสินา เหล่านี้
พระมุนีเจ้า
มุนินาสัมมทัคคตา ผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้ว
ภาวิตาภหุรีกตา
อันบุคคลมาเจริญและทำให้มากแล้วสังวัตตันติอภิญญายาย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง
นิพพานายะจะโพธิยา
เพื่อความตรัสรู้และเพื่อพระนิพพานเอเตนะสัจวัชเชนะ
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้
โสติเตโหนตุสัพพทาขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเอกสมิงสมเยนาโท ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้า
โมคคัลลานันจกัสสปัง
ทอดพระเนตรพระโมคคัลลานะและพระกัสสปะคิราเนทุกิเตทิสวา เป็นไข้ได้รับความลำบากถึงทุกขเวทนาแล้ว
โพชังเคสัตตเทสยิ
ทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองขวางเตจะทังอภินันทิตวา ท่านทั้งสองก็เพลิดเพลินพระธรรมเทศนานั้น
โรคามุจิงสุตังคเน
หายโรคในบัดดลเอเตนะสัจวัชเชนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้
โสติเตโหตุสัพพทา
ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเอกทาธรรมราชาปี
ครั้งหนึ่ แม้
พระธรรมราชาเองเครัญเยนะพิปิริโต ทรงประชวรเป็นไข้
จุนทันเตเรนะตันเยวะ
รับสั่งให้พระจุนทะเถระพนาเปตวานาสาธรังแสดงโพชฌงค์นั้นถวายโดยความเคารพ
สัมโมทิตวาจะอาพาธา
ก็ทรงบันเทิงพระหฤทัยตัณหาวุธาสิทานาสง
หายจากพระบรมนั้นโดยกัน เอเตนะสัจวัชเชนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเตโหตุสัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน
ทุกเมื่อปหินาเตจะอาพาธาโกอาพาธทั้งหลายนั้นตินนันนำปิมเหสินังอันพระมหาฤาษีทั้งสามองค์หายแล้วไม่กลับเป็นอีก
สักขาหัตถปิเลสาวะ
ดุจดังกิเลสอันมากกำจัดแล้วปัตตานุปัตติธรรมตังถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาฉะนั้น
เอเตนะสัจวัชเชนะ
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเตโหนตุสัพพทาขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ